สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็มาพบ มาเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามเคยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เอา แกงคั่วซีฟู้ดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะง่ายๆค่ะสไตล์เจ๊ปุยเองค่ะ นี่จ้าทุกคนวันนี้ปุยก็จะมาทำ แกงคั่วซีฟู้ดนะคะนี่ก็เป็น กุ้งนะคะอันนี้ปุยลวก หยาบๆแล้วนิดนึงนะคะอันนี้ก็ลวกอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นหอยแมลงภู่ค่ะ แล้วก็ เห็นเขาแบบ แกงคั่ว นู่นนี่นั่นใส่ใบชะพูแต่ปุยไม่มีนะคะปุยก็แกงคั่วใส่โหระพาแทนนะคะอันนี้ก็เป็นพริกแกงค่ะกับกะปินะคะแล้วก็ปุยก็จะเพิ่มสีสันด้วยพริกขี้หนูนะคะไม่ใช่พริกขี้หนูพริกแดงนะคะแล้วก็ผงปรุงรส กะทิ แล้วก็ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ปุยจะ ใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อไม่ให้กะทิเขาแตกมันนะคะนี่ใส่กะทิลงไปเลย แล้วก็ พริกแกงกับกะปิค่ะปุย เป็นพริกแกงใต้ผสมพริกแกงแดงนะคะ แล้วก็กะปิ เดี๋ยวปุยก็จะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้พริกแกงแตกนะคะ แล้วก็กะปิเข้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำแกงคั่วครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นกะทิก็เป็นพะแนงเป็นแกงเผ็ด หรือว่าเป็น แกงกะทิทั่วๆไปค่ะแต่ว่าแกงคั่ว ไม่เคยทำอันนี้ก็ ไม่มีใบชะพูก็ใส่ใบโหระพาแทนนะคะ นี่ค่ะปุยก็เคลียร์ พริกแกงให้ เข้ากันกับ กะทิแล้วนะคะแล้วเราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลย ปรุงรสชาตินะคะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาล 1ช้อนชาก่อนนะคะ น้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ ปรุงรสชาติกันก่อน เพราะว่า กุ้งหอยแมลงภู่นั้นก็ ปุยลวกไว้แล้วนะคะ ลวกแล้วหยาบๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไง ต้องเติมน้ำปลาลงไปนะคะ กะเอา นิดหน่อย เดี๋ยวขอชิมอีกก่อนนะคะ ว่าน่าจะเติมมันจะออกน่าจะออกหวานนิดๆใช่ไหมคะ อ่ะ รสตามใจฉัน นี่ค่ะ เดือดแล้วเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเราก็ใส่ ลงไปเลยนะคะ รอให้ เดือดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน แกงคั่วก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ เพราะว่าใส่พริกลงไปค่ะ เพื่อความสวยงามโหระพาลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟได้ นี่ค่ะทุกคน แกงคั่วซีฟู้ดของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย หอมใบโหระพามากค่ะทุกคน เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ แกงคั่วซีฟู้ดของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครยังไม่มีเมนูก็เอาเมนูนี้ไปทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ถ้าปุยทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน